ลุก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 ไปไว้วิ่ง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 โอเคสวัสดีจ้า สวัสดีจ้านั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงพ่อมีรางวัลให้นะพ่อกลับบ้านมาเนี่ยนั่งลง นั่งลงก่อนลูก ลงดิ ดีใจไหมจ๊ะ พ่อกลับมาแล้วนะ อ้าปากสูงอันนี้เป็นแอปเปิลนะครับ ลุง ก็กลับบ้านเมื่อวานนี้ก็ ซื้อที่แถวนี้แหละนะครับผมเพราะว่าไม่ทัน มาเป็นลูกลูกวะ เฮ้ยขึ้นขึ้นไป อืม โอเค บิดกล้องไปหน่อยนิดนึงโอเคนะปากลูก วันนี้พ่อมีข้าวหลามให้นะข้าวหลามด้วยนะกินข้าวหลามไปก่อนไหม โอเคจ้ะบน คิดถึงพ่อไหมจ๊ะ คิดถึงเนาะ จ้าแป๊บหนึ่งจ้า อย่าบนนะ ฮะ ข้าวหลามนะครับข้าวหลามอร่อยอร่อยจ้าคุณพิงชอบกินใช่ไหมจ๊ะชอบที่สุดอยู่แล้วจ้าเนาะ เออดึ๊บ โอ้ยเมื่อวานพ่อไม่ได้อยู่ทั้งวันเลย เนาะเราคิดถึงเด็กอ้วนอยู่ จะยังไงได้เนาะคุณตาไม่สบายเนาะใช่ไหมจ๊ะ คุณตาไม่สบายนะจ๊ะ นั่งเลยนั่งดิ โอเคแป๊บหนึ่งเนาะ เอาดิเอา ข้าวหลามอีกนะข้าวหลามมีสามกระบอกนะลูก พ่อก็ไปหาจนได้นะครับยังไงเรากลับบ้านเราต้องมีของฝากให้กับเด็กอ้วนเรา เนาะพ่อก็มีของฝากให้แล้วนะจ๊ะ ชอบไหมชอบเนาะ บนไหนจ๊ะ เอาเลยนะลูกลง นั่งให้ดีนั่งดีเจ็บขานั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี นั่งดีนะฮะยกขาดินั่งนี่ เอ๊ะวางให้วางสูง วางสูง ข้าวหลามมีสามกระบอกนะแล้วก็แอปเปิลแล้วก็ น้ำอ้อยนะครับของโปรดของเด็กอ้วนเรานะ จุ๊บจุ๊บพ่อก่อน จุ๊บดูดิ อืม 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 อืมโอ้โหชื่นใจ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะครับผมเด็กอ้วนเราจะมอมแมมหน่อยนะพ่อไม่อยู่ได้เล่น เล่นอึอะไรเล่น เล่นน้ำนะครับผมเล่นน้ำเพราะว่าเรามี ถังให้น้องได้เล่นนะเวลาพ่อควานไม่อยู่ก็เล่นน้ำเต็มที่เลย นะอ้าปากสูงลูก แอปเปิ้ล บน แอปเปิ้ลนะครับอืมไม่ลูกใหญ่ลูกใหญ่มาเลยครับ มาดิ มาเนี่ย เออนะฮะบน น้ำอ้อยนะ มาเลยครับ ถอย ถอยดิถอยอาปากสูง เฮ้ยถอย อ่ะเราให้ครึ่งหนึ่งน้ำอ้อยเดี๋ยวเราเก็บไปกินที่เก็บไปกินที่ทำงานเนาะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ ฮะ กินครึ่งหนึ่งนะ โอ้ <laughs> บนแอปเปิลนะครับลูกสุดท้ายบนสูงสูงบน อ่าให้พ่อก่อนหน่อยกอดพ่อหน่อยกอด อ่ะจับบนมือพ่อ จับ จับมือพ่อหน่อยเออคิดถึงพ่อไหมจ๊ะ คิดถึงไหม ฮะ ฉี่ปวดฉี่คิดถึงพ่อไหมจ๊ะพ่อไม่อยู่เนี่ย คิดถึงเนาะ คิดถึงมากเลย โอเคนะครับนี่คือน้องภูพิงนะครับวันนี้พ่อควานก็ มาทำงานนะครับวันนี้ทำงานกันมาเมื่อวานก็มาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับกว่าจะมาถึงที่นี่ครับก็ไม่ได้ซื้อของฝากอะไรเลยก็มาซื้อตอนเช้าๆนะครับที่ร้านค้าแถวๆนี้นะครับผมขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่เป็นห่วงครับภูพิงเราแข็งแรงดีนะครับมอมแมมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำสะอาดแล้วเนาะเดี๋ยวอาบน้ำก็สะอาดแล้วเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ อ่ะ bye bye เอฟ ซี หน่อย bye bye หน่อยจ้ะสูงดึงดึงดึงอ่ะเต้นสูงใส่หัวหน่อยดึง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 โอ้โห อะไรตกใส่หัวพ่อน่ะ ว่าจะเก็บไว้ให้กินเบิร์ดก็ไม่เอาละ โอเคจ้า อ่ะอ่ะก่อนนะ ก่อนนะจ้า อืมตรวจสุขภาพนะยกขาได้สูง ขาเป็นไงบ้าง อุ้ยดำมากเลยถอยเป็น เป็นเป็นเป็นยกขาไปสูง สูง โอ้โหดำมากเลยเอาไปเนี่ยไปเนี่ยไป ยกขาหลังสูง หลังไหนหลังสูง สูงโอ้โห นี่ก็ดำ อันนี้หน่อยสูง หลังสูง โอ้ยดำอีกละถอยมา โอเคจ้า บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายสูง ยกสูงใส่หัวหน่อยเต้นหน่อยตึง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 เพ่เพ่เพ่ถอยตึงตึงตึง เพ่มาเพ่สูงใส่หัวดิตึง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 ถอย โอเคจ้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะครับขอบคุณนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายตึง บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้เฮ้ บ๊ายบาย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 